ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดียามเย็นนะครับเพื่อนๆก็จ่าบอมกระบาดปั่นปั๊มแตกนะฮะ ก็กระบาดตัวนี้ช้ำมาตั้งแต่อัดโลมนาเพื่อนต้อมแล้วแล้วก็มาซุดจม ที่แปลงนานะแมคโครมาดึงอยู่ ก็ตอนนี้ก็แตกเรียบร้อยไปแล้วครับ ไปเดี๋ยวเปลี่ยนกันแล้วก็เดี๋ยวไปลงงานกันสักประมาณห้าไร่หกไร่นะฮะ ก็อันนี้ก็ต้อง เอามอเตอร์ไซค์ไปเพื่อน ก็ต้องมันเด็กออยเลอร์หน่อยแหละโอ้ยตะลือ ตะลือ ตะลือไว้กันตะหลงไว้แล้วไปโรงงานอีกเจ้าหนึ่งนะฮะ ก็โอเคครับเพื่อนๆนี่อันนี้คือแปลงนาที่เราจะทำการลงเกี่ยวนะฮะนี่ เป็นข้าวนาดำนะฮะก็ขอสี่หนึ่งพวงนะอายุเก็บเกี่ยวก็ข้าวนาดำเกี่ยวได้ตั้งแต่เก้าสิบหกวันนะครับแล้วแต่ความสมบูรณ์ อ๋อพี่โอเข้ามาก่อนนะฮะเพราะว่าจ่าบอมกระบาดขาด โอ้ รู้ปะนะเขากบร่องตรงไหนอะ นี่ นั่นแหละอันอันนู่นอะชายมะม่วงอันล่างอะเว้นไว้ปากหนึ่งแล้วก็ริมริมคลองเอาเว้นไว้ดูเอา โอ้โอ้ เนี่ยเพื่อน ตรงนี้ก็งานผม อีกไม่กี่วันเดี๋ยวเขาเกี่ยวได้นะครับ มีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าเขาคอมเมนต์ว่า บางทีถ่ายก็ให้มันเห็นหน้าเห็นตาบางทีไอ้หนูว่างั้นอ่ะอ้าวก็จัดไปที่เออ ที่ไม่ค่อยอยากเปิดไม่ใช่อะไรฮะเขาจะตรวจเยี่ยวกันนะเออมันรับไม่ได้ เอา นี่เพื่อนเอานี่มาแล้วนี่ไอ้ตัวนี้นี่ นี่ นี่ อุ่น <laughs> เอาอีกแล้ว เครื่องกำลังอุ่นๆเลย เอาถอดแป๊บนึงถอดน็อตสี่ตัว ดึงออกไปเลยแล้วอันนี้ จุ๊บเข้าไปแค่นั้นเอง ใส่อันนี้ก็ ให้หูพวกนี้มันตรงกันนะ เนี่ยอันนี้จะได้ไม่โบก นี่ครับเพื่อนถอกแล้ว ต่อไปเราทำการใส่ เคยถามช่างโรงงานเขาแล้วว่าไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดมันแตกบ่อยเนี่ยแปลงใส่ใหญ่ได้ไหมเขาบอกเขาไม่แนะนำอ่ะ เขาบอกให้มันขาดตรงนี้ดีกว่ากระบาดดีกว่าขาดเพลาปั๊มเพื่อนๆเขาว่างั้นแต่คงจริงอ่ะเนาะ พอถ้าอันนี้ใหญ่ขึ้นแล้วโอ้โหเพลา เพลาปั๊มมันไม่โตเท่าไหร่ไง มันก็มีสิทธิ์ขาดก็อย่างช่างเขาว่าแหละเขาต้องคิดไปแล้ว ตอนแรกคิดจะแปลงใส่ใหญ่เหมือนกันเนี่ยแต่ถามช่างเขาก่อน <laughs> อ่ะโอเคเนี่ยใส่เนี่ยจุ๊บกันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับไป ลุย ร้อนไหมอุ่นๆ พอได้แกง ไปโอเคเพื่อนๆเรียบร้อยเสร็จแล้วจ้ะโอ้โห จ่าบอมตามหลังมาขี่มอเตอร์ไซค์ผมมากับช่างตี ไง ถูก พี่โอเต็มอุ้มไปแล้วมั้งบาทเลย เพื่อนๆเอาเดี๋ยวขับเรื่อยๆก่อนทางมันพอดี อ่ะโอเคครับเพื่อนๆ เรียบร้อยทีแรกเลยผมจะเดินเดินประกอบนู่นมาไง แล้วก็เรียกจ่าบอมบอก สตาร์ทเครื่องติดแล้วปากไม่ยกไง เอากระจัดยังไม่ได้ปิดนะฮะ ก็คือ ปั๊มไม่ทำงานไงกระบาดขาดไปแล้วเนาะ อ่ะโอเคเพื่อนๆไปเดี๋ยวเข้าไปลุยกันช่วยพี่โอกัน อ่ะก็โอเคครับเพื่อนๆนู่นเรียบร้อยไปแล้ว แม่แข่งกันเลยนะวันนี้ เป็นไรขาไกลหักขาไหนขาที่โรลเลอร์หรือขาที่ไหน เฮ้ย แขนที่ฟันเลยเหรอ ลูกเบี้ยวอะ แต่ความเชื่อมเมื่อกี้เพื่อนๆ ไป อืมเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยขาดนี่เนาะ โอ้รอยขาดมามั่งอยู่แล้วเนี่ย เอาเอาพอใช้งานก่อนนะ เอาเอาใส่ใส่ไปก่อน เดี๋ยวก็ <laughs> จะว่าพอที่แรกนั่นน็อตเปลี่ยนน็อตไปไง เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ตัดนี่เลยเพื่อนเดี๋ยวเข้าบ้านเอาแก๊สตัดมันเป็นน็อตนี่แหละเดี๋ยวเราหาน็อตมาใส่ น็อตตัวผู้อ่ะแล้วก็ร้อยไปแล้วก็ตัวเมียล็อกในนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ใช้ไปก่อน แกะปัญหาหน้างานไปก่อนเพื่อนๆเอารถเกี่ยวได้ก่อนณตอนนี้นะครับ แหมบทจะพังอันนี้ก็แข่งกันพังเลยเหมือนกัน ไป สายมาแล้ว ไม่ต้องครับ บีบขั้วบวกได้เลยเพื่อนๆดินในตัว บวกอยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้ลบอันนี้บวก พี่จับก่อนอย่ายกเกินยกเกิน เออขนาดนั้นเลย ปล่อยเลย โอ้ยยังฟังจริงนะ มองไม่ค่อยเห็นว่ะ อ๋อ ไปโอเคเพื่อนเสร็จเรียบร้อย ให้ไปเกี่ยวก่อน หน้ามืดเลยไม่ได้เอาแว่นมา เรียบร้อยครับเดี๋ยวแค่เปลี่ยนน็อตใหม่ก็จบแล้วนะเพื่อนๆ กว่าจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนเชื่อมใช้พอใช้ใช้ลืมเลย ทำชั่วคราวใช้ชั่วโคตรเหมือนกันนะทีมงานผมอะ <laughs> เอางี้ไปก่อน ตามหลักแล้วก็คือแก้ผ้าต้องแก้ผ้าหน้ารอดไว้ก่อนนะหน้างานนะเพื่อนๆรถต้องทำงานไง กลับอู่เมื่อไหร่ก็นั่นแหละตามหลักนะก็ทำให้ดีไปเลย มาแล้วครับพี่โอ โอ้ เดี๋ยวให้โอไปเทให้โอไปแย่ลมเดี๋ยวเอาคันน้ำเงินนั้นนะคันนั้นอุ้ยอ้ายเอาไว้ข้างบนนะดีแล้ว โอ้ เทแล้วไปแย่ลมเลย คันเนี้ยคันแม่แก่จะผิวกว่าเพื่อนในโลกมานะจะคล่องตัวกว่า น้ำหนักเขาเบากว่าช่วงล่างแคบกว่าอะไรกว่ามันไม่รู้ดิแต่ถ้าแย่ลมคันนี้กินนะ เพราะว่า ถามคนใช้งานแล้วเพื่อนๆเขาจะรู้ เนี่ยรถ ผมว่าช้างปีห้าสองขึ้นไปนะจนถึงปี ห้าห้าเพื่อนๆห้าสี่นะอะ ผมว่าคล่องตัวสุดอะ ความผิวอะสเปคเขายังไม่ได้กว้างไม่ได้ใหญ่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คือผมก็ใช้ดีอะผมชอบอะคันเนี้ยสังเกตเลย มันผิวดิรถมันเบามันเลี้ยวง่ายอะไรง่ายอะเพื่อนๆ นี่นะเพื่อนๆ ก็ ข้าวมองดูน่าจะเหลืองจัดนะแต่ไม่เหลืองนะเพราะเกี่ยวนะ ก็ถือว่าพอไปพอมา มีรวงแห้งบ้างนะฮะนี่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 ไอ้ที่เป็นขาวๆแห้งๆขึ้นมาน่ะ ธรรมดาของสี่หนึ่งฤดูนี้ฮะ เป็นบ้างครับอดไม่ได้ฮะเดี๋ยวพี่โอลงมาแย่แล้วฮะเพื่อนๆ เทไปแล้วประมาณเกือบเกือบสองเกวียนนะฮะโผล่อุ้ม ก็ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าได้ไม่ต่ำนาไม่ต่ำเนื้อนานะฮะ อ่ะแต่พี่โอเก็บข้างที่กบร่องแล้วเพื่อน อืม เหนียวเป็นดินเหนียวอ่ะดูดูกระดงกระดงกระดง ตรงนู้นช้ำนะเพื่อนๆผมให้พี่โอมาแทงตรงนี้เข้าไปตรงนู้น เพราะหลังๆเป็นเป็นเบ้าเบ้า ขวางอยู่ด้วยไง อ่า นี่เพื่อนๆเคยกินเปล่ามะม่วงฟ้าลั่น มะม่วงมัน โอ้ จ่าบอมโผล่แล้วนะเพื่อนๆไร่ตะเกียงครับสบายๆนาประมาณห้าไร่กว่า เออถอยชนกันเด้อ โอเคครับหมดตรงนี้หมดห่วงแล้วเพื่อนตรงนี้ขึ้นแข็งแล้วจะมีตรงนี้ที่ช้ำๆเป็นเบาๆแล้วก็ริมนู้นก็ปกติแล้วครับ สบายๆแล้วเพื่อน เนี่ยคันนี้เขาจะเข้าออกเข้าออกเข้าออก แบบจะหันตัวหันอะไรเขาจะเขาจะมีความคล่องตัวกว่าคันจ่าบอม อ่ะโอเคเพื่อน ก็มีคนถามว่า เออมีคน เม้นถามหรืออะไรนี่แหละ ถามบอกว่าพี่ช้างมือสองปีสี่เก้าเล่นได้ไหม ถ้าเราแบบเราไม่ได้ถ้าเล่นเดิมๆไม่ได้ปรับแต่งอะไรเขาผมไม่ค่อยแนะนำนะผมอยากให้เล่นตั้งแต่ปี ห้าสองขึ้นนะพี่นะมือสองอะ ปีห้าสอง ถ้าชอบรถสเปคอย่างเงี้ยเนี่ยเบาๆคล่องตัวอย่างนี้ก็ หาปีห้าสองนะครับ ห้าสองห้าห้า ของนั้นลือปีห้าอะไรห้าหกปะเอออย่าเอาตัวนั้นลือตัวนั้นลือก็ ถามว่าดีไหมก็ได้แหละแต่ก็ ถ้าอยากได้รถที่แบบพิ้วหน่อยอะไรหน่อยก็ น้ำหนักไม่เกินตัว หรือหล่มก็โอเคก็เนี่ย ปีห้าสองครับถึงปีห้าสี่ปีห้าห้า ปีห้าหกนี่รู้จะรู้สึกช่วงล่างจะกว้าง ขึ้นหน่อยนึง จากปีนี้นะ นั่นแหละ ยังไงก็ลองหาเล่นดูเพื่อนๆดูเอาดูสภาพเอาดูอะไรเอา อ่ะโอเคครับเพื่อนๆก็เหลือแค่นี้แหละเหลือบนเหลือสักประมาณเกียร์กว่า ได้นะฮะแล้วก็พี่โอเกียนั้นก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวขอพักเหนื่อยเนาะเพื่อนเนาะ พักสายตาหน่อยโหหน้ามืดเลยเชื่อมไป ต้องไปหาอะไรเขี่ยอีกแล้วเนี่ย <laughs> ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะก็บางทีผมพูดอะไรออกไปอ่ะไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดไม่ต้องอะไรทั้งหมด สิ่งที่เพื่อนๆเห็นในคลิป พิจารณาเอาครับเอาไปปรับใช้เอาฮะมีประโยชน์บ้างไร้สาระบ้างอะไรบ้าง ทุกคนล้วนมีสไตล์ของตัวเอง ในการขับรถหรือในการจะทำรถทำอะไรสไตล์ใครสไตล์มันเพื่อนๆดูแล้วก็เอาไปปรับใช้เอา ให้มันเข้ากับตัวของพวกพี่ๆเองอะ แค่เป็นแนวทางฮะ เป็นแนวทางอย่าเป็นเยี่ยงอย่างเออ ไปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับ